สวัสดีครับไอพ่อเพิ่งมาจากนา ไปคู่อายเห็นอย่างเดิน เห็นอายมาไก่กับว่าได นี่ อุตส่าห์มารับพ่อจะไปขู่อาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อายบอกมาแล้ว เฮ้ มาหับพ่อย่างดีเรียนมาหับย่างดี ไปขู่อายเสียอยู่ มาทางนี้ทางนี้ไม่ต้องไปขู่พี่เขา ขู่เขาทำไมน่ะ อยู่ด้วยกัน บางเวลาบางอารมณ์ติฮะ เป็นบางอารมณ์ติปีโป้ ฮะ <laughs> เนี่ย น่ะ ที่อย่างเงี้ยขู่พี่เขา <laughs> มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับพี่เขา เก่งจังเลยเขาอ่ะแหม เฮ้ยน่ะนี่น่ะนี่น่ะ คักที่ดอก เอา แหมอุตส่าห์มารับพ่อ ไปขู่พี่เขาอีก พี่เขาเดินมาใกล้ก็ไม่ได้ ทำเป็นเก่งเขาทำเป็นเก่ง มันเก่งอ่ะ เดี๋ยวเขาก็วิ่งเป็นเพื่อนอีกตอนเช้าอ่ะ อ้วนมาก ช่วงนี้อ้วนมากๆเลยครับ เดี๋ยวต้องลดอาหารให้เขาแล้ว รู้สึกอุ้ยอ้ายมาก นั่นนะนะ อย่าไปไกลอ้ายเด้อ <coughs> แดดร้อนบ่ไปดอกลูกแดดมันร้อนบ่วิ่งแล้ว พ่อมาสายวันนี้ บ่วิ่งแล้ว มาทางนี้มาทางนี้มาเร็ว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  มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้มา เร็วเร็ว มันแดดร้อนบ่ไปดอกบ่ไปพ่อก็บ่พาวิ่งอ่ะพ่อก็ร้อนด้วยกัน <laughs> อากาศมันร้อน บ่ไหวมาทางนี้ทางนี้อ่ะนั่นๆเดี๋ยวก็ล้มอีก ทางนี้มาเร็วจะกินบ่ข้าวอ่ะฮะ พวดอ่ะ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 สิไปใส่บัน สิไปใส่ครับ ฮะ มาเด้อมาเด้อ ที่พ่อไปที่จากแกนี่ พ่อไปก่อนนะ ไปไหนแล้ว ไม่มาพ่อไปแล้วนะ ไปแล้วนะปีโป้ไปแล้วนะ โอ๊ยไปแล้วล่ะไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไปไหนไม่รู้นะ มาสนใจอีก ไปทางไหนก็ไม่รู้นะ ว่าเอาแดดมันร้อน แดดมันร้อนไม่วิ่งแล้วครับแดดมันร้อน แดดมันร้อนพ่อไม่อยากวิ่งละมันร้อน เจอขี้วัวนะครับท่าน มามา มานี่มา เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 แดดร้อนแดดร้อนหนึ่งจองช้ำแดดมันร้อนแดดมันร้อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยแดดร้อนจังเลย ไม่ไหวแล้ววันเนี้ยแดดร้อนมากเลยลูก เดี๋ยวอาบน้ำให้ เที่ยงก่อนค่อยอาบ เที่ยงก่อนครับค่อยอาบน้ำครับพ่อก็ร้อนคือกัน โอ้ เว้ยนะ ขอบคุณ FC ก่อน ขอบคุณ FC ก่อนครับอุ้ยแต่ล้ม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 ขอบคุณ FC ก่อนครับ อุ้ย หัวซุกหัวซุนละ หัวซุกหัวซุนละยี่อย่างเงี้ยอยากเล่นจังเลย